さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
แล้วหนูก็เห็น โปรเจกต์ออมเงิน <laughs> ออมเงินสำหรับ GE 4นะคะ ก็สู้ไปด้วยกันค่ะทุกคน <laughs> เราจะไปคามิเซเว่น ทุกคนหนูก็ เครียดเหมือนกันนะ นี่เพิ่งจบ GE 3เอง ทุกคนมันคือครั้งสุดท้าย <laughs> มันคือครั้งสุดท้ายนะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคิดโลกในแง่บวก แน่นอนเราติดคามิเซเว่นแน่นอนทุกคน แล้วแบบว่าหนูกดดันเว้ยกดดันจริงแบบว่าคือหนูก็จะทำให้ดีที่สุดแหละหนูรู้นะแต่ว่าพี่เชอร์อะไรเงี้ยพี่เชอร์พี่ออนเนี่ยก็คือเขาก็เดินเข้ามาตอนที่แบบงานมันจบใช่ไหมวีปีหน้าวีต้องฝากความหวังไว้กับวีแล้วเงี้ยหนูก็ จมูกบานอะแบบจมูกกระพือแบบพี่เชอร์พี่ออนอย่างเงี้ยหนู แล้วโมอย่างเงี้ยคือที่หนูลงแบบยินดีกับโมใช่ปะโมลง story แล้วคนมาบอกว่ามาเอาผ้าคลุมฉันไปนะ หนูดีใจที่ทุกคนรักแล้วก็อยากให้หนูไปถึงจุดนั้นหนูขอบคุณ member ทุกคนมากจริงๆค่ะแต่หนูก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับของ member ทุกคนด้วยนะคะหนูทำในส่วนของหนูให้ดีที่สุดนะนั่นแหละค่ะทุกคนกัปตันวงคนต่อไปน้องวีนั่นเองทุกคนใจเย็นคือหนูอะหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่พร้อมค่ะทุกคนหนูสามารถเป็นผู้ตามที่ดีได้ค่ะแต่ว่าคือถ้าให้มันเป็นผู้นำจริงๆอะมันเป็นได้ไหมหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่สามารถเป็นได้ <laughs> แต่ว่ามันยังไม่พร้อมหนูรู้สึกว่าหนูยังไม่พร้อมมันไม่ได้หนูรู้สึกว่ามีคนที่พร้อมกว่าหนูอยากให้ตำแหน่งนั้นกับคนที่พร้อมมากกว่าหนูใช่เพราะหนูยินดีที่จะเป็นผู้ตามค่ะหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะขี้กลัวอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยกล้าที่จะคุมหรือสั่งใครอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันยังไม่เหมาะกับหนู อุ้ยหนูไม่อยากพูดว่าใครแบบคนที่จะเป็นกัปตันนะคะรู้สึกว่าให้มันเป็นที่เขาเลือกกันดีกว่ามันก็หลายคนนะทุกคนฉายาวีโกทุกคน <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวโตไปมันก็จะไม่ค่อยกลัวแล้วมั้งมันจะเปลี่ยนความกลัวเป็นแบบมันจะเข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะคือแบบไม่รู้ดิรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองไม่เหมาะเลยตลอดไปอะไรเงี้ยแค่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะไรอย่างงี้ดีกว่ายังไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันมาจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็พร้อมที่จะทำอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาในระดับหนึ่งวีคิดว่าตัวเองจะต่อสัญญาไหม คือหนูรู้สึกว่าคือหนูก็ยังมีความสุขอยู่นะคะแต่ว่าพอถ้าตอนก็น่าจะ22 21 22หนูก็อยากลองได้ไปใช้ชีวิตแบบเหมือนมันจะเป็น chapter ต่อไปในชีวิตนะทุกคนเหมือนตอนนี้หนูก็อยู่ใน chapter หนึ่งที่หนูเลือกมาแล้วก็อยากทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดใช่ไหมก็คือใน chapter นี้คือถ้ามันถึงขั้นสุดแล้วหนู achieve แล้วอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าจะพอแล้วก็ไปหาลองทำอย่างอื่นคือหนูชอบเป็นคนชอบลองอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความรู้สึกความคิดที่แบบว่าเกิดมาสักครั้งมันต้องได้ลองบ้างลองอันนี้ดีวะแบบเกิดมามันมีชีวิตมันมีชีวิตเดียวนะเว้ยแบบถ้าถามว่าเรื่องกลัวตายไหมคือหนูอ่ะก็กลัวแต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนเราถ้ามันจะตายอ่ะอยู่บ้านมันก็นอนไหลตายได้เว้ย จริงๆถ้ารุ่นสามเป็นกัปตันรู้สึกว่าไงปะ ไม่รู้สึกว่าไงนะทุกคนเพราะว่าด้วยสัญญาของรุ่น2ซึ่งการที่จะเลือกกัปตันหนูคิดว่าเป็นรุ่น3มันเป็นสิ่งที่น่าจะ perfect เพราะว่ารุ่น3สัญญานานกว่ารุ่น2ซึ่งก็ต้องดูแลไงดูแลต่อไปซึ่งหนูว่ารุ่น3ก็ดูเหมาะแล้วก็ไม่ได้เสียใจค่ะก็อย่างที่ว่าหนูพร้อมที่จะเป็นผู้ตามที่ดี <laughs> ใช่แค่ถ้าพูดเรื่องรุ่น2ก็อย่างที่พี่มินพูดนะรู้สึกว่าเป็นลูกคนกลางจริงๆหนูอ่ะไม่รู้ถึงความรู้สึกลูกคนกลางอย่างที่แท้จริงเพราะว่าที่บ้านหนูรู้สึกว่าป้ากับมาหนูให้ความสำคัญกับลูกทั้ง3คนแต่เขาจะ คือหนูว่าชอบน้อยใจที่บ้านว่าป้าจะรักเจ้หนูมากที่สุดเพราะว่าเจ้เป็นลูกคนเดียวใช่ไหมแล้วเจ้เรียนเก่งเจ้เป็นเด็กดีเจ้ไม่ดื้อไม่เถียงหนูก็เลยไม่คิดว่าลูกคนกลางแบบว่าลูกคนกลางจะเป็นคนที่แบบว่าถูกลืมหรือถูกกดดันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแต่หนูก็รู้สึกว่าคือที่บ้านไม่ได้แบบไม่ได้รักหนูน้อยหรอกเว้ยแต่ว่าหนูเป็นเด็กดื้อก็เลยแบบหนูก็เลยจะมองแต่ในแง่แบบ เขาไม่รักหนูหนูเรียนไม่เก่งเลย <laughs> ใช่แนวนั้นแต่แบบว่ารุ่นสองหนูรู้สึกว่าหนูอธิบายไม่ถูกว่ะแต่รู้สึกมันกดดันแบบว่าหลายอย่างอะคือเราก็อยากทำให้ดีแบบรุ่นหนึ่งแล้วแบบอยากมีแฟนคลับเยอะๆเหมือนรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นอะหนูอธิบายเป็นความรู้สึกมันออกมาไม่ค่อยถูกอะไม่ได้เรียบเรียงนั่นแหละเป็นคนเรียบเรียงอะไรไม่ค่อยเก่งเลยแบบในเวลาแค่แป๊บเดียวแต่ว่านั่นแหละก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ารุ่นสองมันก็กดดันมากๆตอนนี้รู้สึกเป็นลูกคนกลางเข้าใจคำว่าลูกคนกลางที่หลายๆคนเข้าใจอะไรเงี้ยไม่ร้องแค่แบบว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ารุ่นสองก็กดดันอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้รุ่นสามก็คือหนูก็ดีใจที่น้องๆแบบว่าได้โอกาสได้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย หนูจะเล่าให้ฟังว่าวันที่ประกาศผลน่ะหนูอ่ะจะพูดตอนแรกหนูคิดไว้เพราะว่าพี่แพนด้านั่งข้างหนูแล้วแบบเขาเป็นคนเดียวใน BT ที่แบบว่าอุ๊ยพูดแล้วจะร้องไห้เป็นคนเดียวใน BT ที่ไม่ติดอันดับแล้วเขานั่งข้างหนูใช่ปะเขาก็แบบวีพี่แบบมันไม่มีพี่แล้วแน่เลยอะไรเงี้ยเพราะมันแบบเลยตำแหน่งแบบเลยอันดับแล้วอะไรเงี้ยเขาพูดว่า ไม่มีพี่แล้วแน่เลยแต่เขาก็ยังยิ้มให้หนูไว้หนูก็แบบ พี่ แบบไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้อะไรเงี้ยแบบหนูแบบสงสารเขามากเลยเว้ยแล้วแบบว่า <laughs> คือหนูก็ปลอบเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าพอมันถึงแบบอันดับแบบมันเซ็มแล้วอะไรเงี้ยหนูก็แบบ คือหนูไม่รู้จะปลอบยังไงแล้วจุดนั้นอะไรเงี้ยคือมันก็อยากพูดแบบเอ้ยพี่ติดเซมคือพี่ติดเซมแน่เลยอะไรเงี้ยแต่แบบคือหน้าพี่เขาคือสายตาพี่เขาคือหนูดูแล้วแบบมันพูดยังไงไปมันคือเขาก็จะคิดอีกอย่างไปแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยหนูเลยบอกว่าเดี๋ยวหนูแบบหนูไปพูดให้นะบนแบบตอน speech ว่าแบบว่าเนี่ยเนี่ยอันดับเนี่ยหนูให้พี่แพนด้าด้วยนะอะไรเงี้ยแต่คือตอนนั้นหนูก็แบบหนูก็คิดอะไรที่หนูพูดเตรียมมาพูดกับแม่แบบมันก็พูดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ลืมไปเหมือนกันอะไรเงี้ยหนูเลยคิดว่าจะมาพูดในไลฟ์ก็พูดไลฟ์นี้กันว่าแบบว่ารางวัลนี้หนูก็ให้พี่แพนด้าด้วยนะเพราะแบบหนูทำ Indie Camp กับพี่เขาหนูรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนพยายามแล้วก็เป็นคนกดดันตัวเองมากอะไรเงี้ยหนูเลยแบบถือว่ารางวัลนี้หนูให้พี่แพนด้าด้วยเดี๋ยวพาพี่แพนด้าทิป ไป ญี่ปุ่น <laughs> นั่นแหละแบบสงสารเขาอะแล้วแบบเขาก็หนูก็แบบอยู่ข้างๆเขาจับมือตลอดอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยแบบคือในขณะที่แบบรุ่น3แบบติดเยอะเลยอะไรเงี้ยพี่แพนด้าดุดอะไรเงี้ยก็แบบเสียดายแทนอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพี่แพนด้าเยอะนะคะแล้วก็พี่พาขวัญด้วยใช่คือตอนนั้นไม่ได้อยู่พี่พาขวัญเพราะว่าอยู่นั่งข้างพี่แพนด้าไงก็เลยแบบว่าอยู่กับพี่แพนด้าอ๋อแล้วอีกเรื่องนึงคือตอนนี้รุ่น2ก็เหลือแบบไม่ครบเซมแล้วใช่ไหมคือหนูรู้เรื่องแบมมาสักพักแล้วเพราะว่าแบมมาส่ง essay มาแล้วแบบฝากให้ครูหนูตรวจแบบลองอธิบายให้หน่อยอะไรเงี้ยแบบลองตรวจหน่อยว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ถามว่าแบมจะไปไหนแบมจะไปเรียนต่ออะไรเงี้ยก็อ๋อก็เลยคิดว่าแบมน่าจะแกอะไรเงี้ยแล้วพอหนูรู้ฟอนก็ทักมาบอกว่าพี่วีแบบพี่วีอย่าทิ้งหนูไปไหนนะแบบหนูไม่เหลือใครแล้วอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ๊ย พี่ไม่ทิ้งหนูไปไหนหรอกหรอ ก็แบบว่าก็เลยแบบทุกแบบแก๊ง MBF แฟนคลับแก๊ง MBF ก็ไม่ต้องห่วงนะคะแบบเดี๋ยวหนูดูแลน้องฟอนเองค่ะเนี่ยทุกคนรุ่น2ก็จะอยู่กับน้องฟอนนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงแบบว่าเราจะรักกันกลมเกลียว <laughs> แก๊งน้องอะเนาะ MBF ก็ไปหมดแล้วก็เหลือแค่น้องอะไรเงี้ยน้องก็แบบทักมาแบบแบบพี่อย่าทิ้งหนูไปไหนนะต้องอยู่กับหนูอะไรเงี้ยหนูก็โอเค <laughs> ไม่ทิ้งไปไหนนั่นแหละก็ค่ะอยากให้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะไปแล้วไว้เจอกันเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.